เดี๋ยวมาครับพี่น้อง โรบัสต้าพี่น้องในปลายยางเอ้ยมันขึ้นลูกแล้วพี่น้อง เบิ่ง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  งานทดลองงานทดลอง นี่ ลูกมาแล้วลูกมาแล้วนึกว่ามันสิบ่ติดเด้อนี่พี่น้อง เบิ่ง <laughs> โอ้ลอยติดอยู่ตัวนี้แม่ โอ้ยมันมัน มันหน่อยแห้งเด้นี่ นี่ ตอนนั้นมันหน่อยแห้งกันตอนดอกมันหล่นแล้วนึกว่ามันสิบ่ติดพี่น้องติดอยู่ โอ้เถอะเบิ่ง อันผลผลิตมันเด้อว่ามันสิเป็นจังไดนี่ในปลายยางพี่น้องเบิ่ง ทึบๆเลยแหม อยู่กลางอันร่องยางแม่นี่แหม โอ้ เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ เออต้นทดลองเนาะ อ้าย อาจจะเป็นได้เด้นี่พี่น้องถ้ามันถ้ามันอัน มันน่ะมันสุกให้เนาะนี่เนาะนี่นี่ดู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  ไอ้ยะไอ้ยะ ว้าโรบัสต้าเนาะ เว้ยแม่นอยู่วะอาราบิก้าเนาะ <laughs> โอ้ยพันยังวะลืมโล โอ้ยโรบัสต้าโรบัสต้า นะแม่นบ่พี่น้องนี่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  เออโรบัสต้าพี่น้อง อ่าพันธุ์นี่โรบัสต้า แม่นแล้ว เออ ปลูกในป่ายางเบิ่งมันจะเป็นจังได มันเป็นหมากแล้วนี่ <laughs> ติดตามตอนต่อไปเฮ้ โอเคไม่มีสอน